เมื่อพูดถึงเรื่องของอาการสมองเสื่อมเนี่ยแน่นอนคำว่าสมองเสื่อมคนจะคิดถึงเรื่องความจำเป็นหลักใช่ไหมครับแต่จริงๆภาวะสมองเสื่อมเองเนี่ยมีอาการได้หลากหลายมากแต่ก่อนอื่นจะเข้าไปถึงจุดนั้นเนี่ยอยากจะให้แยกก่อนนะครับว่าเวลาพูดถึงสมองเสื่อมเนี่ยให้ดูก่อนครับว่าปัญหาที่มีเนี่ยเป็นปัญหาเฉียบพลันหรือเปล่าเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดมีภาวะความจำผิดปกติแบบเฉียบพลันนะครับอย่างเช่นอยู่ดีๆก็เป็นในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์วัน2วันเนี่ยแนะนำนะครับว่าแบบนี้อาจจะมีปัญหาที่เป็นปัญหารุนแรงในสมองแนะนำมาพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยก่อนเสมอนะครับอาการเหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดนะครับอย่างเช่นลักษณะของอัมพฤกษ์อัมพาตในบางรูปแบบก็ได้ อันนี้คือจุดแรกที่เราควรจะต้องไปตรวจคัดกรองครับแต่หากอาการเริ่มเป็นเรื้อรังเนี่ยอาการในด้านสมองเนี่ยก็จะมีหลายๆสัญญาณที่เป็นตัวเตือนละว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะสมองเสื่อม ง่ายที่สุดเลยก็คือเราเริ่มสังเกตแล้วว่าความจำผิดปกติไปนะครับเริ่มรู้สึกจำอะไรบางอย่างไม่ค่อยได้นะครับหรือหลงๆลืมๆนะฮะต้องบอกอย่างนี้ว่าภาวะความจำเสื่อมต้องแยกให้ดีกับภาวะขาดสมาธิ หมอเองจะเจอบ่อยครับว่าบางครั้งเนี่ยคนไข้มาบ่นในเรื่องของภาวะสมองเสื่อมรู้สึกจำอะไรไม่ได้เลยแต่พอมาดูจริงๆเป็นภาวะอ่อนเพลียเป็นภาวะขาดสมาธินะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนได้เหมือนกันครับของภาวะสมองเสื่อมแต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของสมาธิซะมากกว่า จุดที่2ก็คือเรื่องของการทำงานครับ การทำงานเนี่ยในวัยทำงานอาจจะพอสังเกตได้ค่อนข้างง่ายนะครับว่าความสามารถในการทำงานที่มันยากๆลดลงนะครับถ้าหากมันแย่ลงเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าน่าจะต้องมาตรวจดูในเรื่องของสมองแล้ว กับอีกจุดอื่นเนี่ยนะครับอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับความจำแต่เกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้ชีวิตคือเรื่องอารมณ์ ผู้ป่วยที่มีปัญหาสมองเสื่อมตั้งแต่ระยะแรกๆเนี่ยนะครับบางทีไม่ได้มาด้วยความจำผิดปกติแบบชัดเจนนะครับแต่ อาจจะมาเรื่องของอารมณ์ที่แบบแปรปรวนนะครับเพราะอะไรเพราะบางครั้งเขาอาจจะมีอาการหลงลืมแล้วแต่ว่าอาการมันยังไม่เยอะ คนทั่วไปคนรอบตัวสังเกตไม่ได้จับสังเกตไม่ได้แต่ตัวคนไข้เองเขารู้อาการก็เลยทำให้มีการสับสนมีความวิตกกังวลแล้วก็ทำให้เกิดภาวะเหมือนกับความเครียดแล้วก็ วิตกจริตพวกนี้ได้นะครับสุดท้ายทำให้แสดงออกมาในลักษณะของอาการ หงุดหงิดนะครับอารมณ์เปลี่ยนแปลงนะครับบางทีหลายๆครั้งเนี่ยก็จะคนไข้มาบ่นในลักษณะที่ว่ารู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดีเหมือนแต่ก่อนนะครับอันนี้จำเป็นที่จะต้องคัดกรองในเรื่องของภาวะสมองเสื่อมเช่นกัน อันอื่นเนี่ยเมื่ออาการเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับความจำที่ผิดปกติจะเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะมีอาการที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันผิดปกติร่วมด้วยอย่างเช่นไม่สามารถที่จะจำเส้นทางได้ไม่สามารถที่จะ จำมื้อในการรับประทานอาหารได้เหล่านี้ครับคือการใช้ชีวิตในประจำวันเนี่ยผิดปกติไปหรือบางครั้งเรื่องของการดูแลความสะอาดตัวเองการอาบน้ำการอะไรต่างๆมันเปลี่ยนไปหมดเลยแบบนี้เป็นอาการที่เป็นค่อนข้างเยอะละณจุดนั้นเนี่ยคนรอบตัวหรือญาติก็จะเริ่มสังเกตเห็นอาการเหล่านี้ได้ละ นั้นจุดสำคัญที่อยากจะให้ลองสังเกตกันดูคือถ้าเริ่มมีอาการเรื่องของอารมณ์ผิดปกติเรื่องของความจำเริ่มมีปัญหานิดหน่อยเนี่ยควรจะเริ่มมาเช็คแล้วครับเพราะว่าการดูแลในเรื่องของภาวะสมองเสื่อมเนี่ยดีที่สุดเลยคือเราต้องดูแลตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่อาการจะเป็นไปในระยะที่เป็นรุนแรงเรียบร้อยนะครับ และจุดอื่นที่อาจจะเป็นอาการแสดงของภาวะสมองเสื่อมได้เนี่ยก็จะมีอย่างเช่นบุคลิกของผู้ป่วยเปลี่ยนไปครับจากเป็นคนอารมณ์เย็นกลายเป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับขาดการยับยั้งชั่งใจนะครับหรือบางครั้งเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการพูดนึกคำศัพท์ไม่ออกหรือพูดจาติดติดขัดขัดอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนได้เหมือนกันครับแล้วก็อีกจุดที่สังเกตได้ชัดเจนมากเลยก็คือการหลงวันเวลาและสถานที่นะครับอันนี้เป็นตัวที่ บ่งบอกว่าคนไข้เริ่มมีปัญหาในเรื่องของการสับสนละนะครับสับสนทั้งวันทั้งเวลาและสถานที่ก็เป็นสัญญาณเตือนสำคัญเหมือนกันครับถ้าเป็นจุดนี้เนี่ยแนะนำให้รีบมาพบแพทย์เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องมาแยกระหว่างปัญหาเรื่องของสมองเสื่อมแล้วก็ปัญหาเรื่องของในสมองที่เป็นภาวะเฉียบพลันนะครับ